สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฏฐธิดา หิตมูล ชั้นปีที่สาม สาขาการบัญชี รหัส หกหกศูนย์สี่สามเก้าแปดศูนย์หนึ่งศูนย์แปด วันนี้จะมาแนะนำหนังสือ เรื่อง จงเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้ว เป็นการจัดขึ้น ในวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร ส่งงานอาจารย์วิลาวัณย์ วิษณุเวคิน
ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การเรียนรู้และการปรับตัวเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่อาจมองข้ามหนังสือ จงเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้ว นำเสนอแนวคิดใช้ชีวิตแบบเปิดกว้าง เปรียบเสมือนแก้วน้ำที่ไม่เต็ม เพื่อให้เราไม่หยุดเรียนรู้และพร้อมรับสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ผู้เขียนนิ้วกลม เชื่อว่าความรู้และประสบการณ์คือสิ่งที่จะช่วยให้เราก้าวผ่านอุปสรรค พัฒนาตัวเอง และสร้างชีวิตที่สมดุลทั้งในด้านความคิด การงาน และความสัมพันธ์ ไม่ควรคิดว่าตัวเองรู้อะไรครบแล้ว เพราะการคิดเช่นนั้นจะปิดโอกาสในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และการพัฒนาตนเอง เหตุผลเชิงลึกคือ หนึ่ง ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุด โลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นตลอด หากคิดว่ารู้ครบแล้ว เราควรจะตกขบของความก้าวหน้า สอง ปิดมุมมองใหม่ การเชื่อตัวเองรู้แล้ว ทำให้ไม่รับความคิดเห็นหรือแนวคิดที่แตกต่าง สาม ลดความสามารถในการปรับตัว เมื่อเจอสถานการณ์ใหม่หรือปัญหา การคิดว่ารู้ทุกอย่างจะทำให้แก้ปัญหาได้ช้าหรือผิดพลาด ความรู้และทักษะที่มีที่สิ้นสุดก็ต่อเมื่อเราหยุดเรียนรู้ การเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ จะทำให้ชีวิตเติบโตอย่างต่อเนื่อง การปรับตัวและยืดหยุ่น น้ำสามารถปรับรูปทรงให้เข้ากับภาชนะ เช่นเดียวกับคนเราควรปรับตัวให้เหมาะสมกับสถานการณ์และผู้คน ความยืดหยุ่นช่วยให้ชีวิตราบรื่นและมีความสุข มุมมองเชิงบวกต่อความล้มเหลว ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบทเรียน การเรียนรู้ความผิดพลาดทำให้เราเก่งขึ้นและแข็งแรงขึ้น การรู้จักตนเอง คือการที่เรามีความเข้าใจในความคิด ความรู้สึก บุคลิก นิสัย จุดแข็ง จุดอ่อน คุณค่าความต้องการ และเป้าหมายชีวิตของตนเองอย่างแท้จริง มิติของการรู้จักตนเอง หนึ่ง ด้านความคิดและอารมณ์ รู้ว่าเรากำลังคิดอะไร รู้สึกอย่างไร และสาเหตุที่ทำให้เกิดขึ้น ความรู้สึกนั้น สอง บุคลิกและนิสัย เข้าใจพฤติกรรมของตนเอง เช่น วิธีการแก้ปัญหา การเข้าสังคม หรือการจัดการอารมณ์ สาม คุณค่าและความเชื่อ รู้ในสิ่งใดสำคัญต่อชีวิตของเรา สี่ จุดแข็งและจุดอ่อน ยอมรับความสามารถที่มีพร้อมทั้งตระหนักถึงข้อจำกัดของตนเอง ห้า เป้าหมายชีวิต เข้าใจว่าต้องการอะไรจากชีวิต ทำให้สามารถสร้างแผนและตัดสินใจได้ตรงกับความสุขของตนเอง การตั้งคำถามและการใฝ่รู้ คือทักษะและทัศนคติสำคัญของการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยมีความหมายดังนี้ ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ และความสงสัยต่อสิ่งที่พบเจอ ไม่รับทุกอย่างตามที่เห็นหรือได้ยิน แต่ใช้คำถามเพื่อให้เข้าใจลึกขึ้น การใฝ่รู้คือความอยากรู้อยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ไม่จำกัดเพียงสิ่งที่เกี่ยวกับงานหรือการเรียนแต่รวมถึงชีวิตรอบตัว ใฝ่รู้คือ มีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ เปิดใจยอมรับประสบการณ์และความคิดใหม่ๆ ไม่กลัวที่จะลองผิดลองถูก ประโยชน์ของการตั้งคำถามและการใฝ่รู้ ทำให้เกิดความเข้าใจลึกซึ้งไม่ใช่แค่ท่องจำ ช่วยพัฒนาทักษะวิเคราะห์และแก้ปัญหา ทำให้เปิดกว้างต่อการเปลี่ยนแปลง และไม่ยึดติดกับความคิดเดิมๆ ส่งเสริมการเติบโตส่วนบุคคลอย่างต่อเนื่อง และการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทำให้ชีวิตไม่หยุดนิ่ง เมื่อเรายังเปิดรับความรู้ ประสบการณ์ และมุมมองใหม่อยู่เสมอ ชีวิตก็จะเคลื่อนไปข้างหน้า ไม่ติดอยู่กับความคิดเดิมๆ หรือความสำเร็จเก่าๆ ทำไมการเรียนรู้สิ่งใหม่ถึงสำคัญ หนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งที่ได้รับการเรียนรู้สิ่งใหม่ เราจะเก่งขึ้นและก้าวไปอีกขั้น สอง เพิ่มโอกาสในชีวิต ความรู้ใหม่ๆ เปิดประตูสู่โอกาสใหม่ เช่น งาน การสร้างรายได้ หรือการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ สาม ช่วยปรับตัวการเปลี่ยนแปลง โลกเปลี่ยนเร็วมาก ความรู้ใหม่ช่วยให้เราไม่ล้าหลัง สี่ ทำให้ชีวิตมีสีสัน การเรียนรู้สิ่งใหม่ไม่เพียงเพิ่มทักษะ แต่ยังทำให้ชีวิตไม่น่าเบื่อ หลังจากได้อ่านหนังสือจงเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วของนิ้วกลม ได้เรียนรู้ว่าการคิดว่าตนเองรู้มากพอแล้ว เป็นกำแพงที่ขวางกั้นการพัฒนา เมื่อปรับมุมมองใหม่ให้ตัวเองเป็นเหมือนน้ำที่ไม่เต็มแก้ว เริ่มเปิดใจรับฟังความคิดเห็นผู้อื่นมากขึ้น ยอมรับว่าทุกคนมีสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้ และเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งรอบตัว แทนที่จะรีบด่วนสรุปทันที ผลที่ตามมาคือ กล้าทำสิ่งใหม่ๆมากขึ้น ไม่กลัวความผิดพลาดเหมือนที่ผ่านมา เพราะมองว่าความผิดพลาดคือบทเรียนไม่ใช่จุดจบ จุดเปลี่ยนแปลงทำให้มีความยืดหยุ่นในการใช้ชีวิต รู้จักปรับตัวและมองโลกในแง่ดี ของโอกาสมากกว่าข้อจำกัด สาเหตุที่เลือกนำเสนอหนังสือจงเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วโดยนิ้วกลมคือ หนึ่ง เป็นหนังสือที่ให้แนวคิดเรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิต สังคมปัจจุบันเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ทั้งเทคโนโลยี การทำงาน และวิถีชีวิต แนวคิด แก้วที่ไม่เต็ม ช่วยให้เราปรับและเปิดใจรับสิ่งใหม่ สอง ช่วยสร้างทัศนคติที่ดีในการพัฒนาตนเอง การไม่ยึดติดว่าตัวเองรู้ทุกอย่าง ทำให้กลายเป็นคนถ่อมตนใฝ่รู้ และพัฒนาตนเองได้ต่อเนื่อง สาม แรงบันดาลใจต่อคนรุ่นใหม่ หนังสือสื่อสารด้วยภาษาที่อ่านง่าย เข้าใจเร็ว และเข้าใจถึงผู้อ่าน ทำให้เหมาะสมสำหรับผู้ที่กำลังมองหามุมมองใหม่ๆในชีวิต สี่ คุณค่าต่อการใช้ชีวิตจริง แนวคิดเรื่องการปรับตัวยืดหยุ่น และเรียนรู้จากประสบการณ์ สามารถนำไปใช้ได้ทั้งในการเรียน การทำงาน และความสัมพันธ์ ห้า สอดคล้องกับเป้าหมายและการพัฒนาทักษะในทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เช่น การคิดเชิงวิพากษ์ การเรียนรู้ตลอดชีวิต และการรับมือกับการเปลี่ยนแปลง การนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ก็คือเวลาทำงานหรือเรียนให้ให้ฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ไม่ด่วนสรุปว่าเราถูกที่สุด แล้วก็สอง การปรับตัวและความยืดหยุ่นนำไปใช้ หากว่าแบบเราเจองานไม่คุ้นเคย ให้ลองปรับวิธีทำงาน แทนที่จะยึดติดแบบเดิมให้ทำแบบใหม่ สาม การรู้จักตัวเอง ก็คือนำไปใช้เขียนบันทึกหรือทบทวนตัวเอง ว่ามีอะไรสิ่งที่ชอบจริงๆหรือไม่ชอบ และอะไรที่ทำให้ไม่มีความสุขหรือว่ามีความสุข สี่ การตั้งคำถามและใฝ่รู้ การนำไปใช้ก็คือใช้ประชุมหรือเรียน ลองถามว่าทำไม หรือถ้าลองวิธีจะเป็นอย่างไร แบบลองวิธีอื่นจะเป็นอย่างไร ห้า การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ นำไปใช้ได้ก็คือ การตั้งเป้าหมายทักษะใหม่ๆ อย่างน้อยปีละครั้ง ทักษะเช่น ภาษา ดนตรี การทำอาหาร หรือการลงทุน หก จงเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วสามารถนำไปใช้ได้ โดยใช้หลักนี้เป็นแนวคิดประจำชีวิตว่า วันนี้เรายังไม่รู้ทั้งหมด ยังมีสิ่งที่เรียนรู้และเติบโตได้อีก ดังนั้นฟังผู้อื่นให้มากขึ้น ปรับตัวกับงานและสังคมใหม่ๆ เลือกเส้นทางที่ใช่และไม่ฝืน กล้าถามไม่กลัวไม่รู้ ไม่หยุดนิ่งกับความสำเร็จเดิม และมองชีวิตเหมือนแก้วที่ยังมีพื้นที่ว่าง